มึงเอากูไม่ลงหรอกเพราะวันนั้นมอไซค์วินทั้งทั้งวินยังเอากูไม่ลงเลย
เฮ้ยมึงมึงมึงเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เปล่ากูไม่จ่ายตังค์แม่งไม่ให้กูลงไอ้เหี้ย
อ๋อโอเค แหมมุกเริ่มมา
ทำไม่ได้จ้างผม แม่งเอาไอ้สัตว์แม่งเอา
คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเด็กๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำหรือง่ายๆไปตามพ่อมาดูด้วยบอกเลยบันเทิงแน่นอน
กด sub
อะไรนะ
กด sub ให้กูด้วย
วันนี้เรามาใน stage stage ไหนพี่
ฮะ
วันนี้ stage ไหน
คนบอก
เยอะ
โอ้โห เจ็บคอเพื่อน
ทำทำอะไรครับ
แหมเพื่อน นี่มึงพูดกับลูกค้าเพราะขนาดนี้มึงเรียกกับกู
ทำอะไรครับ ฮะ ติดต่อประตูหน้าก่อนเลยครับ นี่ถ่ายอยู่เนี่ย
ใส่อยู่แล้วเมื่อกี้พี่ที่พี่ตะโกนอ่ะก็คือเสียงเข้ามาเต็มเลย
เอาเหรอขอโทษ ใจ
ไม่ทันไรสัตว์
คือไงตอนนี้ทุกคนคือกำลังดูพี่กินกาแฟ ยังไม่จูนนั่งกินกาแฟไปเรื่อย อารมณ์ยังไม่พีค
ถ้าลมไม่มาทำหาอะไรก็ไม่พีคอยู่แล้ว สไตล์สุลต่านพระรามสอง
บอกเขาไว้ดิว่าความแรงอ่ะเป็นไง
สูตรไม่ซ้ำกูจำไม่ได้ แรงมาไม่บังเกิดถ้าเพื่อนไม่เปิดห้องไดโน่ให้ผม
อ๋อโอเค
พี่กระดิกแว่นกระดิกแว่น
โอ้พอเถอะเดี๋ยวขาแว่นเสีย
อืม
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น วันนี้ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วเป็นเครื่อง stage หนึ่ง
อ่าตรงนี้คือ
ก็ คลิปที่แล้วเราไม่มีนี่เห็นไหมอันนี้ stage อันนี้ stage สองละมีประเก็นเพิ่มขึ้นมาเรามีชัก
แล้วเสื้อเหมือนกันป่ะพี่
อ๋อครั้งที่แล้วใส่เสื้อแขนสั้นอันนี้ใส่เสื้อแขนยาว
อ๋อ อ๋อโอเคเขาจะใส่เสื้อขาว
เออ ใช่
อ่าโอเคโอเคโดนเลย
วันนี้วันนี้มา stage สองเป็นชักสี่มิลครึ่ง ลูกหกสิบห้ามิล ฝาก็จะวาล์วใหญ่ขึ้นอีก
คราวที่แล้วลูกเท่าไหร่พี่
หกสิบสองชักเดิม
อ๋อ
ใช่เรียบร้อยไปแล้ว
พังเหรอ
ขายรับประทานไปแล้ว ตั้งแต่ออกคลิปปุ๊บคนโทรมาปั๊บขายแดกทันที
แสดงว่า Exciter แม่งมาแล้ว
ก็ไม่รู้ก็กูเล่นน่ะใครไม่เล่นก็เรื่องเรื่องของแม่ง
ขายแล้ว ตัวนี้ขายเลยปะ
ฮะ
ถ้าจบถ้าคลิปนี้ออกไปขายเลยปะเครื่องตัวนี้
ศูนย์เก้าสองเก้าเก้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าไม่ได้อยากขายเลยไอ้เหี้ย
แต่โทรมาได้เลย
ก็ ซื้อก่อนเลยไหมล่ะ
คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนจูน ก่อนจูนราคาหนึ่งแล้วถ้าจูนเสร็จกูอีกราคาหนึ่งอะ
เพราะหลังจูนรู้แรงมาแล้ว
เอาไง เออถ้ารู้ยังมาอีกราคาหนึ่งอะเออ
เหมือนเดิม full stand neck
ฮะ
full stand neck ใช่
บอกดิเขาก็รู้หมดดิว่าเราใช้อะไร
เราต้องขายของดิ เราต้อง
ของดีเก็บไว้มั่งก็ได้
อ๋อโอเคงั้นเราไม่ขายแล้วต่อไปนี้เราไม่ขายกล่องนะ full stand neck
มึงพูดเองนะแต่กูขายขายเหมือนเดิมผมยังขายเหมือนเดิม
เราเล่นเราเล่น เราเราอะไร
พิเศษ วันนี้เราเปลือยกองมา
อ๋อเขาที่แล้วที่เลี้ยงมาเยอะนั้น มีไส้กรองครบเหรอ
มีกองครบมีไส้กองครบก็ไส้กองเดิมด้วยยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
อ๋อ
วันนี้เปลือยกองมาแต่ <coughs> ใส่ปากแดเป็น
แต่บอก อ๋อ
วันนี้ได้เห็นหัวฉีดสองวันนี้หัวฉีดสองมี
อยากเห็นนะพี่
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
เออว่ะมันอยู่หน้าลิ้น เห็นปะ อ๋อ โคตรเท่อะคือฉีดอัดใส่ปากแต่เหรอพี่
เรามีสองหัวฉีดหัวฉีดหนึ่งอยู่ตรงนี้ที่เดิมเนี่ยสายน้ำมันเข้าตรงนี้นี่หัวฉีดนี่หัวฉีดหนึ่งหลังลิ้นใช่ไหม
หลังหลังหลังลิ้นเนาะ อ๋อ
อันนี้หัวฉีดสองไปดูหลังลิ้น
เท่เท่อยู่พี่แล้วขายึดมันมาอย่างนี้เลยเหรอ
นะ อ่าแล้วก็เราก็สั่งทำมา สั่งฉีดมาเลย
จริงเหรอ
ใช่สั่งฉีดมาเลยฉีดปากแต่นะไม่ฉีดกลวย
คลิปนี้แม่งติดแดงอีกรอบแน่นอน
ติดอีกแล้วเหรอ
ไม่ติดหรอก
ก็ตัดตืดตืดตืดไปดิ
เออ อ่ะ
บอกได้เลยนะถ้าฉีดกลวยนะจุกแน่นอนเพราะยาวอยู่แล้วบวกกับใหญ่เข้าไปอีก
โอ้
ลองนึกสภาพเองแล้วกัน ต้องนอนเอาตีนชี้ฟ้าสักพักนึงอะ
ผมต้องนึกสภาพตามด้วยใช่ไหม
ก็ลองนึกเอา
เฮ้ยไม่ธรรมดา นี่สั่งที่ผมได้เนี่ย
อ้าว ไอเวน ซื้อได้ที่เดิมช่องปอนเทค
อ๋อโอเคโทรมาโทรมา อันนี้ทำหน้าที่อะไรครับ
ก็ มึงถามไม่ปรึกษาเลย ช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเพิ่มสิค่า
อ่า
ซี ซี เอ
อ่า
ที่กูเตรียมมาเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
แล้วก็ดูผ่านมือถือได้
เออนั่นแหละ
นั่น
<laughs> ก็ต้องขอบคุณพี่อาร์ตเป็นที่เรียบร้อยเพราะ
ยิ่ง ยิ่งรถลูกใหญ่ยิ่งต้องมี
ใช่
เพราะไดมันจะได้ปั่นไหว
อ้าวไฟมันต้องเสถียรขึ้นถูกป่ะ
อ่านั่นแหละ
เอ่อโวลต์ไม่มีตกแอมไม่มีไม่ไม่มีกระชากอ่ะ
อ่า
คือไฟนิ่งตลอดยังไงก็ใช้ดีต้องขอบคุณพี่อาร์ด้วยหยิบมาใส่เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกใครเลย
อืม เดี๋ยวเขาดูคลิปนี้เขาก็รู้แล้ว
เออนั่นแหละ ก็ขอบคุณด้วยครับพี่อาร์
โอเคเดี๋ยวเราไปบน dyno กันเลยครับผมแล้วเดี๋ยวดูกันว่าคันนี้ stage สองพี่ปอนจะได้กี่แรงม้า
จะซื้อก่อนหรือเปล่าล่ะถ้าซื้อ
ถึงสี่สิบปะ
ฮะ
ถึงสี่สิบปะ
เชี่ย เดี๋ยวไม่ได้ครับ กูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะถึงไม่ถึงแต่ถ้าเกิดใครซื้อก่อนจูนอะราคาหนึ่งแต่ถ้าซื้อหลังจูนก็อีกราคาหนึ่งด้วย
เพราะหลังจูนราคาถูกกว่าใช่ไหม
แพงกว่าดิ
เอาแล้วโอเค
กลับกันอะไรกันวะเนี่ย ก็เหมือนถามประตูอะ
อ่า
ก่อนทำแรงม้าเท่านี้คุยไว้หลังทำเสร็จแรงม้าน้อยกว่าเดิมเยอะเลยทำไม่ได้
อ่า หมดกันถ้าใครจะมาทำที่เราเนี่ย
จังแม่งทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำกูไม่เคยง้อสุลต่านพระรามสองไม่เคยง้อใคร
แจกเบอร์หน่อย
ศูนย์เก้าสองเก้าเก้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า
ปะผมว่าเราไปจูนกันเลยดีกว่าวันนี้มีกี่คันพี่วันนี้
วันนี้เอามาสามคัน
แล้วจูนสามคันเลยปะ
แล้วแต่อารมณ์อารมณ์มาก็ถ้าอารมณ์มาก็จูนถ้าอารมณ์ไม่มาก็ทำหาอะไรไม่พีคอยู่แล้ว สไตล์สไตล์สุลต่านอยู่แล้ว
ปะ รอบที่แล้วตัดเท่ๆรอบนี้ไม่เท่นะ
ทำไม
นี่ไงรอบนี้เข็นแบบโอท็อปเลย
ยังยัง
ยังมาช่วยกูเข็นอีก
ถ่ายอยู่นั่นเลย เฮ้ยมามาว่ะ
เฮ้ยไม่ธรรมดาเฮ้ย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 ตาย
เฮ้ยแม่งมาแม่งมาไอ้สัตว์เขาบอก Exciter แม่งมาไอ้เหี้ย
เปล่าพี่ปิงออกมา โอ้โหเกือบได้เห็นหมูแดงแล้ว เฮ้ยพี่ผมอยากลอง challenge หนึ่งอะ แบบพี่สตาร์ทเครื่องใช่ปะแล้วบิดคันเร่งไว้สุดแล้วหาอะไรหนีบไว้แล้วใส่เกียร์หนึ่งแล้วให้รถมันวนอยู่ในเนี้ย
เอารถ
ถ้ากองแข่งตามคน
เอารถมึงเนี่ย
ออกไม่เอา
รถกูคงไม่กล้าแต่ถ้าจะเอามาห้าจัดมากูก็จัดให้ได้
มันว่างๆก็ทำอย่างนั้นมันมันไม่ hardcore ใช่ไหมเราใส่เกียร์หนึ่งวิ่งในเนี้ย
มึงเคยเห็นวันไหนกูว่างมั้ย วันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างมะรืนไม่ว่าง วันนั้นก็ไม่ว่างวันไหนกูก็ไม่ว่าง
นี่คือไงเด็กเด็กขับรถก็ไม่มีต้องมาเข็นเอง
ฮะ
เด็กเข็นรถก็ไม่มีต้องมาเข็นเองละ
ไม่มีใครครบเลย แต่ถ้ากูสตาร์ทเครื่องมึงจะร้อง
ดังเหรอ
โคตรดัง
จริงเหรอ ดังกว่าที่แล้วเหรอ
ดูท่อดูท่อนี่ให้ดู
ท่อไข่พี่พี่แดงสายสี่ แรงขึ้นปะ
เฮียไม่แรงกูจะใส่กูตามจริง ต้องขอบคุณพี่แดงด้วยครับ สายสี่ ถ้าไม่รู้จักร้านพี่แดงว่าซื้อที่ไหนมาซื้อที่ผมได้
พี่แดงเขามีท่ออะไรบ้างพี่
มึงจะถามงี้ดิไม่ได้คิดมาไอ้สัตว์
แต่สั่งที่พี่ได้
ได้หมด
มีเลย
มีตังค์ป่ะ
อ๋อโอเค
ไม่ใช่ว่ามีของเดียวนะมีตังค์ป่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดให้ส่งให้ได้ปะ
ได้ทำไมอ่ะ
ไม่ติดใช่
ไม่ติดโอนตังค์มาก่อนดิ ติดอะไรอ่ะ
ไม่ซีเรียสใช่ปะถ้าลูกค้าจะสั่ง
ไม่เกี่ยวมีตังค์ป่ะมีตังค์ป่ะมี คือยังไงวะ โอนตังค์อ่ะกูก็ส่งอ่ะ ไม่โอนกูก็ไม่ส่งไม่รู้กูจะส่งเพื่ออะไรถ้าไม่โอน
ยัง
ยัง
ยัง ยัง
ยังไม่วางกล้อง
<laughs>
ถ้ามึงทนเสียงไม่ไหวมึงก็ลาออกไป
มาได้ดิ โอ้ย
ฮัลโหลเพื่อนรักฮัลโหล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 
เอ้ย
วิธีการหยอกล้อเพื่อน
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยเป็นไรเพื่อนสายไฟอะไรปะ
เจ็บ
ไหนดูดิแดงป่าวะโอ้ยแดงเป็นรอยมือเลยดูโอ้ย
ฝ่ามืออรหันต์เฮ้ยมาดูดิ
แดง
เอานี่ถ่ายวิดีโออยู่ดิ
อืม
โห
เลียด้วยพี่เลียด้วย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเลีย อย่าทิ้งเฮีย
กูก็เลียมึงยังทิ้งกูได้ไงวะ
อ๋อโอเค
อืม
ไอ้แว่นกู
อะไร
ท่อใหม่เสร็จแล้วพี่แดงไลน์มาบอกเห็นเปล่าเห็นเปล่า
นี่เหรอพี่
เออ
คันนี้เหรอ
เออของคัน นี่พี่แดง ทำท่อใหม่ให้เลยนะ
จริงเหรออ่ะแล้วอันนี้ที่ได้มาเหรอพี่อันนี้ที่ได้มา
ฮะ อันนี้ก็ฟรีอันนู้นก็ฟรีฟรีหรือเปล่าไม่รู้วะ
สปอนเซอร์สปอนเซอร์พี่แดง
สปอนเซอร์เหรอพี่แดงพี่แดงพี่แดงบอกว่าไอ้เหี้ยขอเปลี่ยนเป็นกระทิงแดงได้ไหม นี่แค่บอกว่าดังมันดังไปนิดนึงพี่ได้น้องเดี๋ยวพี่จัดให้
ตอนตอนใช้ท่อเดิมเท่าไหร่พี่
ตอน step เก่ามันเท่าไหร่อ่ะ step เก่าอัน step หนึ่ง step หนึ่งครั้งที่แล้วได้ยี่สิบสี่ม้า
ไม่ตอนตอนเครื่องตัวนี้แต่เป็นท่อเดิมเคยปะ
มันวิ่งไม่ได้มันอั้น
อ๋อ
ใช่
เงียบจัดเลยครับ
ของเก่าใช้ท่อยูมาท่อนอกตอน step หนึ่งอ่ะแต่พอ step สองลูกมันใหญ่แล้วท่อนอกคงไม่รองรับแล้วล่ะต้องเจอท่อพี่แดงแล้วล่ะ นี่พี่แดงก็จัดให้เลยไปนั่งรอได้เลยนะ
นั่งรอพี่แดงครับ
ใช่นั่งรอนั่งนั่งรอพี่แดงทำได้เลย
ไปบอกลูกค้าลูกค้าคนอื่นเขาร้องไห้หมดเลยดิ
ร้องก็ร้องไปดิ เลี้ยงข้าวด้วยได้ของกลับบ้านด้วย
เออ
เสื้อฟรีทั้งปีไม่ต้องซื้อ
โอ้
ทีนี้แหละเดี๋ยวเข้าไปขอท่อพี่แดงกันใหญ่เลย
เออพี่แดงเป็นคนใจดีอยู่แล้วครับ
ไม่ต้องขอ ปอนไม่ให้ ยังไงก็ได้จ่ายตังค์ปอนให้หมด
โอ้ปวดหลัง
เฮ้ยเพื่อน
ว่าไงวะ
เบื่อวะ
เบอร์อะไรวะ
อยากเจ็บหน้า
อยากเจ็บหน้าได้ดิมึงก้มหัวลง
มึงเอากูไม่ลงหรอกเพราะวันนั้นมอไซค์วินทั้งทั้งวินยังเอากูไม่ลงเลย
เฮ้ยมึงมึงมึงเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เปล่ากูไม่จ่ายตังค์แม่งแม่กูลงไอ้เหี้ย
อ๋อโอเค แหมมุกเริ่มมา
วันวันไม่ค่อยมีอะไรทำเลยเหี้ย
ทำไมวะ
เบื่อเบื่อไอ้สัส ไปหาอะไรว่างๆทำในทัณฑสถานหน่อยไหม
ฮะจะดีเหรอวะแม่งติดนานเลยนะเว้ย
ไอ้เหี้ยก็เอาคดีเล็กๆดิขโมยเงาะไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยไม่กี่เดือนอะไรเงี้ย
ขโมยเงาะ
ขโมยง้อทำเหี้ยเลย
มีตังค์ซื้อแต่อยากมันมันเบื่อข้างนอกไม่รู้อยากทำอะไรเหี้ยไปหาอะไรว่างๆทำในเรือนจำซะหน่อย
พี่ต้องคดีใหม่แล้ว ต้องหาคดีแบบใหม่
ที่บ้านที่บ้านพอมีที่ว่างปะวะ
ตี ตีกะหรี่ไม่จ่ายตังค์
ทำไมวะ ฮะ
ตีกะหรี่ไม่จ่ายตังค์บิดตังกะหรี่
ใครตี
พอมีที่เหลือ
มึงตีกะหรี่ไม่จ่ายตังค์ธรรมดาอันนี้เพื่อนกูตีกะหรี่ไปต่อต่อค่ากะหรี่กูอีกเหี้ยสามพันแม่งบอกสองพันห้าได้ไหม
ธรรมดา ยุคยุคนี้ก็ต้องเข้าใจเงินทองมันหายาก
ไอ้เหี้ยแม่ง ถุงยางแม่งก็ต้องให้พกมาเอง
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่ก็บอกว่าน้องก็ซื้อมาให้พี่ด้วย ค่าตัวบอก สามพัน บอก สองพันห้าร้อย ได้ไหมเย็ดแค่ กะหรี่มึงยังต่อไอสัตว์นี่แม่ค้าร้านชำมึงซื้อลูกอมสองเม็ดมึงไม่ต่อเขาเลยเหรอ
วันนั้นไปซื้อผักอย่างต่อเลย
นะ
ไปซื้อผักอย่างต่อเลย
เออแม่งต่อทุกที่อ่ะ
ต้องต่อไม่ได้ของซื้อของขาย
ไอ้เหี้ยแล้วตอนแต่งเมียนี่ค่าสินสอดมึงต่อปะ
ฮะ
ฮะ
ค่าสินไอ้ต่อดิรอยล่ะแม่ยงแม่ยายอ่ะต่อให้หมด
เดี๋ยว เมียคนไหน
ฮะ
เมียคนไหน
โอ้ยมีคนเดียวแล้วครอบครัว
เฮ้ยแน่อยู่เป็นอยู่เป็น
วันนี้ว่างวะ
ฮะ
วันนี้ว่างวะ
ไม่
ว่าติกอะ
ไม่ว่างไม่ว่างทำไม
จะชวนจะชวนไปตีลี
เฮ้ยไม่ได้
ใช่เหรอ
เออ
ไปไหนนะ
ฮะ
ตีกะหรี่ ฮะ
ปิงใช่ปะปิงชอบเที่ยว
พี่อะ พี่ชอบเล่นคนแก่ผมได้ข่าว
อ้าว
ห้าสิบหกสิบ
เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นอีกแล้ว
รู้ได้ไงวะ
พูดจริง
สรุปยังไงที่บ้านมีที่พอพอมีที่ว่างไหม
พิเศษไหม พิทำอะไรวะ
ฮะโอ้เหี้ยถ่ายด้วยเหรอ
จะฝากเก็บเงินช่วงนี้เงินเหลือใช้
เจ็ด
ลูกค้าพี่อาจเห็นแล้วนะครับไม่ต้องไปติดกล่องกับเขาแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคโอเค
ฝาก subscribe ใน YouTube อัด
ช่องเวทจูเนอร์ Channel ด้วยนะ
Channel ด้วยนะ
ก็จะติดกล่องติดอะไรก็อย่าลืมครับ
ครับ เวทเวทจูเนอร์ครับ
YouTube ช่อง ไอ้เปรตเป็ด ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ชอบก็กดไม่ชอบก็ต้องกด ชอบก็ดูไม่ชอบก็ทนดูไป เข้าใจนะคลิปนี้ เสียงอาจจะไม่ไพเราะสนอหู เด็กไม่ควรดูคนเดียวไปตามพ่อมาดูด้วย ไม่งั้นมันจะไม่บันเทิงจากคราวที่แล้ว step หนึ่งเป็นเท่าไหร่จูนเสร็จได้ยี่สิบสี่ม้า
ใช่
step หนึ่งก็เป็นลูกหกสิบสองชักเดิม วาล์วยี่สิบ ยี่สิบสอง แต่อันนี้เป็น step สองมีชักสี่มิลครึ่งเป็นลูกหกสิบห้า วาล์วก็ใหญ่ๆขึ้นครั้งที่แล้วเป็นท่อท่อนอกท่อยูมาแต่ครั้งนี้เป็นท่อพี่แดงแดงสายสี่ step สองก็ได้ประมาณสามสิบหกม้า แรงบิดอยู่ที่ยี่สิบหก
สามสิบหกจุดห้า
ใช่
นี่นะครับ แรงบิดอยู่ยี่สิบหกนิวตันเมตร
ใช่ ทำไมผมถึงขับขยับเป็น step สอง
อ่า
เนื่องจาก step หนึ่งมีคนขอซื้อไปเรียบร้อยขายแดกเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็เลยต้องขยับเป็น step สองทันที ก็ใครสนใจก็ติดต่อได้ ช่องทางเดิม ไลน์ Facebook
เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิปกับใต้คลิป
ไอจีสักที่หนึ่งอะตรงเนี้ยอยู่ตรงตรง
นั่นแหละนั่นแหละแล้วก็อยู่ใต้คลิปด้วย
ตรงนั้นสัก ที่หนึ่ง ไลน์เออเออนั่นแหละ ไลน์ Facebook ไอ จี
เบอร์โทร
ช่อง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดใช่กดทุยกดไลค์กดแชร์กด subscribe
อ่า
ฝากติด
โอเคปิดคลิป <laughs> ปิดคลิปของจริง เหมือนเลย เหมือนเลย
อะไรวะ
สุลต่าน ว้าวสัตว์ ทรงสุลต่านเลย
ไม่ต้องเรียกผมเสี่ยพระรามสองเรียกสุลต่านพระรามสองโอเค ก็ติดต่อได้ที่ช่องทางเดิมเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ข้างล่าง
โอเคเบอร์โทรเบอร์โทรพี่
ก็ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า
stage นี้ต้องใช้เงินเท่าไหร่พี่ถ้าเอารถเดิมๆมาเลยไม่รวมไม่รวมพวกช่วงล่างพวกเบรกอะไรนะเฉพาะเครื่องอย่างเดียว
วันนี้กูก็ไม่จบคลิปถ้ามึงถามอยู่อย่างนี้ ก็คลิป step นี้ก็สามหมื่นนิดๆเพราะของทุกอย่าง
อ๋อ
ของนอกหมดไม่ใช่ของไทย
คือคือใช้ของนอกหมดเลยแล้วก็ต้นทุนเดิมเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ
ใช่ ของไทยมีอะไรหรือวะ มีแค่กล่องกับท่อนี่แหละของไทย
อ่าคือว่าง่ายคือเพิ่มจากเดิมประมาณยี่สิบกว่าม้าพอรถเดิมมันอยู่แค่ประมาณสิบสอง สิบสาม สิบสี่แต่เนี้ย
ไม่เกินสิบสี่ม้าหรอกรถเดิมๆ standard นะ
อ่าแต่เนี้ยสามหกแล้ว
เดิมๆ standard โอ อี เอ็ม โรงงาน ก็ประมาณสิบสี่ม้าไม่เกิน step หนึ่งขยับเป็นยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าม้าได้มาสิบตัว step สองขยับขึ้นไปสามสิบหกม้าก็แรงม้าก็เพิ่มขึ้นอีกมี step สามอีกเดี๋ยวรอชมคลิปหน้า step สามถ้า step นี้ขายแดกได้ก็จะมี step สามแต่ถ้า step นี้ขายแดกไม่ได้ก็ ก็ step นี้แหละ เพราะก็ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนไปทำต่อเหมือนกัน
เออต้องสนับสนุนกันนะครับ
ฝากติดตามด้วย อย่าลืม
โอเคครับ
ห้ามดูคนเดียว ควรมีผู้ปกครองใกล้ชิดเด็กอายุไม่เกินสิบแปดไม่งั้นมันจะไม่บันเทิง บ๊ายบาย
เท่าคันที่แล้วอ่ะพี่
เข้ากับครั้งที่แล้วเยอะเลยเฮีย
<laughs> คันที่แล้วแม่งไม่เอาคันนี้แม่งโคตรเอา
ครั้งที่แล้วมันไม่เอาครั้งนี้แม่งเอาไอ้สัส
<laughs>
ตกใจเลยเอาใหม่เดี๋ยวให้ดู
โอเคโอเคโอเค
นะแม่งเอาว่าไอ้สัตว์ หัวเลย
นี่ถ้าอยู่ในหมู่บ้านนะโดนด่าเรียบร้อยแล้วดีนะนี้ไม่มีใคร
ไม่มี
อันนี้สถานที่ปิด
ใช่ บริษัทเราใหญ่โตมโหฬารอลังการมหาศาล
ชื่อโคตรยาว
ลูกพี่เขาสร้างไว้ให้ออกตัว
อ๋อโอเคอ๋อเราใช้ผิดวิธีเองที่ผ่านมาคือเราใช้ผิดวิธีเอง
ลูกพี่ มาติดกล่องอะไรโหนี่เอาไว้ออกตัวเลยดู
เขาไว้ซ้อมหกสิบฟุตนะ
เออ จ้าบอย่าเยอะ ก็อย่าลืม
เหมือนเดิมฝากกด subscribe ด้วยนะครับ
จะกดไม่กดก็เรื่องของมึงอะ จะกดก็กดไม่อยากกดก็ต้องกดอะต้องทำใจกดไปหลับตากดไปเถอะเชื่อกู มีอะไรมันมันให้ดูเยอะ
โอเค
อย่าลืม กดกระดิ่งเตือนไว้ด้วย ให้มันสั่นอยู่ข้างไข่จะได้รู้ แค่นี้
แล้วทำไมไม่สตาร์ททำไมต้องเข็น
ไม่รู้ ก็ดับแล้วที่เกียจตาเนี่ย
น้ำมันหมด